สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พวงมาลัยนครินทร์นะครับ ก็มาออกตลาดนะครับ ชีวิตเราต้องสู้ต่อไปนะครับ แม้แต่ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกอากาศเย็นสดชื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยที่นำมาขายตลาดนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ ทุกแบบก็จะอยู่ในการสอนที่สอนไปในคลิปต่างๆนะครับ ผมจะจัดไว้ในการร้อยมาลัยแบบง่ายนะครับ ใน playlist เข้าไปที่ช่องแล้วก็กดที่ช่องเอ่อตรง playlist ได้เลยนะครับ ผมจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีประชาชนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ แม้แต่หน้าฝนแล้วก็ลุยครับ ชีวิตสู้ไปอย่างมีความสุขนะครับ ทำสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบนะครับ อันนี้เป็นตลาดนะครับ จะเป็นตลาดนัดตอนเช้านะครับผมจะมาประมาณตีสี่ถึงตีห้านะครับ มาตั้งตลาดครับ พอตั้งเสร็จก็ใกล้เช้าแล้วครับ วันประชาชนจะมาแต่เช้าเลยนะครับ นี่เป็นพวงมาลัยนะครับ ที่ผมร้อยมาขายณตลาดแห่งนี้นะครับแต่ละตลาดจะผมจะร้อยมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะดูว่าตลาดนี้แบบไหนบ้างที่ขายได้ดีนะครับ ก็จะจดจำไว้แล้วก็ร้อยมานะครับ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะครับ จะไม่เห็นลูกค้านะครับ ตอนมาซื้อนะครับ ก็ชมเพลินๆนะครับเพื่อนๆ ก็จะออกตลาดแบบนี้ตลอดนะครับ พวงมาลัยที่ผมสอนให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะก็สามารถขายได้ทุกพวงนะครับ ขายได้จริงนะครับ สร้างรายได้ได้นะครับแม้แม้แต่เราจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับตอนนี้วิวฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นตลาดเอ่อตลาดนัดอยู่จัดที่ที่วัดนะครับ พื้นที่ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับ